เที่ยวนี้ในความฝัน มีปู่แต่งตัวเหมือนพราหมณ์ เดินมาเคาะหัวครับอาจารย์ก็ก็รู้ไว้เฉยๆนะรู้ไว้เฉยๆนะว่าเคยฝันว่าแบบนี้แบบนั้นนะแต่ไม่ต้องไปสนใจนะ ไม่ต้องไปสนใจว่าเออเขาเป็นใครมาจากไหน อะไรยังไงเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะผ่านอย่างเดียวนะผ่านอย่างเดียว อย่างผมนะที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีหลายๆเรื่องที่ยังไม่รู้คำตอบนะ ก็แค่จำไว้เฉยๆไงแต่ไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปอยากรู้ว่าคืออะไร อ๋ออย่างยกตัวอย่างอะ ก่อนที่ผมจะเข้าปฐมฌานครั้งแรกที่วัดพระธาตุศรีจอมทองเนี่ย ตอนนั้นผมแบบ อ่าก็คือแบบผมจะไปห้าวันไง ก็คือคืนวันที่สี่เนี่ยคือแบบ ถ้า ผมบอกว่าอธิษฐานไว้ว่าถ้าผมไม่สำเร็จฌานเนี่ยผมจะไม่กลับนะไม่กลับ คืนนั้นก็เป็นคืนสุดท้ายไงผมก็ ฝึกตั้งแต่ กี่โมงอ่ะตั้งแต่ทั้งวันอ่ะทั้งวันนะจนมาถึงช่วงแบบ สี่ทุ่มอ่ะ จนถึงช่วงสี่ห้าทุ่มผมก็แบบรู้สึกกดดันตัวเองไงโอ้ท้อมากเลยแบบ เมื่อไหร่จะเข้าฌานสักทีถึงเมื่อไหร่จะสำเร็จสักทีเนี่ยตอนนั้นก็หวังไว้นะ ก็นั่ง นั่งสมาธินอนบ้างแล้วก็เดินจงกรมบ้างสลับกันแบบ บ้าดีเดือดเลยนะแบบคือแบบเข่งมากเลยนะเข่งมากหัวจนหัวเริ่มตึงละเพราะว่าเวลามันบีบคั้นไงเวลาที่เราแบบไปห้าวันเนี่ยคือมันวันที่สี่แล้วไงแบบโอ้อัดแทบตายยังไม่ได้เลยอะไรประมาณเนี่ยก็เลยแบบ ก็เลยนอนเนี่ยก็เลยแบบนอนเล่นสักแป๊บหนึ่งไง แล้วอยู่นี่มันก็เข้านิมิตนะมันก็เข้านิมิต อยู่ดีก็เข้านิมิตไปเจอห้องห้องหนึ่ง ห้องห้องหนึ่งผมก็เห็นอ่า ผู้หญิงใส่ชุดขาวนะเหมือนแม่ชีนะ เหมือนห่มขาวนะเป็นผู้หญิงหมดเลยนะ เอ่อนั่งเรียงแถวกันอยู่ เหมือนเหมือนเราเราไปข้างโรงหนังอ่ะแล้วเราก็เจอเขานั่งเรียงแถวอยู่เงี้ยประมาณอยู่สิบกว่าแถวนะสิบกว่าแถวแล้วเขาก็มองจออะไรไม่รู้อยู่ทางซ้ายนะทางซ้ายมือผม แล้วทีเนี้ยผมก็แบบอยู่ดีก็แบบเป็นหน้าจอนะเป็นจอของตัวเองแบบเลื่อนเข้าไปหาผู้หญิงที่นั่งแถวที่สามนะแถวที่สาม เขาก็บอกว่า ไม่ผ่านยังไม่ผ่าน ออกไปอะไรประมาณนั้นนะก็คือแบบผมไม่รู้ว่าผมเข้าไปในห้องนั้นได้ไงนะก็หลุดเข้าไปนะ พอเขาบอกว่าออกไปเนี่ยผมก็แบบถอนออกมานะถอนออกมาแล้วก็ออกสมาธิมาแบบ มาโลกจริงเลยไงคือแบบ กลับกลับมาอยู่กับตัวเองเลยตื่นเลยไงก็เลยแบบคือแบบนอนไปแป๊บเดียวนะนอนแบบไม่ได้หลับอะไรมากมายนะ คือนอนปุ๊บมันเข้าเองเลยก็ก็ยังงงว่าแบบ มันเรื่องอะไร แล้วเขาเป็นใครแล้วห้องนั้นมันคือห้องอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ผมก็เข้าใจที่เขาบอกนะเขาบอกว่าไม่ผ่านไม่ผ่านคือเรื่องอะไรก็คือเราอยากไงเราอยากมากเกินไป ผมก็เลย อ่า นั่งนะนั่งนั่งนั่งเฉยๆนะยังไม่ได้นั่งสมาธิก็ลุกมานั่งนะจากที่นอนอยู่ก็ลุกมานั่ง ก็พูดกับตัวเองว่า เออจะไม่อยากเลยละจะจะไม่อยากได้ชงได้ฌานสักอย่างเอาไม่เอาละอย่างเงี้ยนะ ก็มันไม่ผ่านไงเราอยากมากเกินไป และทีนี้อยู่ดีแบบ ผมก็นั่งหลับตาเองนะแล้วก็ทีนี้มันก็เข้าสมาธิเองอ่ะมันก็เข้าวุบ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  พอเข้าไปจนแบบ อ่ามันรวมไงพอจิตมันรวมรวมรวมปุ๊บรวมรวมรวมแล้วก็ ทีนี้มันขยายไงเห็นร่างกายขยาย อ่า เดี๋ยวนะ หัวนะหัวไม่ใช่ร่างกายนะหัวเนี่ยผมขยายนะขยายขยายขยายจนแบบ รู้สึกว่าแบบมันขยายมากเลยจนแบบหน้าตัวเองเท่ากระด้งเลยใบใบใหญ่ๆเลยนะใบใหญ่ๆเลยอยู่ดีมันก็ขยายนะผมก็หลับตานะหลับตาแล้วก็ดูมันดูมัน ดูมันเกิดดูมันเกิดขึ้นเรื่อยๆไงคือคือมันดึงหน้าผมจนแบบปากเผยอตาเผยออ่ะ คือแบบเอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นแต่ผมไม่สงสัยไง ผมก็รู้ว่าครูบาอาจารย์ก็บอกว่าถ้าเจอสภาวะพวกเนี้ยที่เป็นด่านเป็นด่านตายหรือว่าอัปปนาสมาธิเนี่ยห้ามลืมตาเด็ดขาดแล้วก็ห้ามกลัวตาย ให้ตามดูมันเนี่ย พอมันถูกเข้ามาจนสุดปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็ระเบิดไงระเบิด บุ้มออกมากลายเป็นแบบว่างๆโล่งๆหมดเลยนะ คิดอะไรก็รู้ร่างกายตรงไหนขยับก็รู้นะมันกลายเป็นผู้รู้อยู่ข้างในนะมันเห็นสภาวะขันธ์ห้า แยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงนะ ก็คือสภาวะของปฐมฌาน อันนี้เล่ารวดเดียวเลย <laughs> คือคือจะเล่าแค่แค่นิมิตที่ผมเข้าไปแค่นั้นแหละที่ไปเจอผู้หญิง ที่ที่ใส่ชุดขาวจนถึงทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นห้องอะไรแล้วเขาไปนั่งดูหน้าจออะไรกัน ก็ยังไม่รู้นะก็แบบ ก็ไม่ได้สนใจอ่ะก็ก็จำไว้แล้วจำไว้เฉยๆแต่แต่ไม่ได้สนว่าคืออะไร แล้วก็อีกเรื่องนึงตอนที่ผมนั่งสมาธิที่วัดป่าห้วยส้มสุกนะหลังจากไปเที่ยวสวรรค์ไปเที่ยวนรกไปเที่ยวดาวต่างๆมาแล้วเงี้ย อีกวันนึงนะผมก็นั่งสมาธิกับพ่อขาวนะ นั่งสมาธิอยู่ที่กุฏิเนี่ยแล้วทีนี้พ่อขาวก็มาไง ก็มาในนิมิตเลยนะมานั่งรอผมเลยจะพาไปไหนสักอย่าง ก็ผม ท่านก็พาผมไปที่กระท่อมแห่งหนึ่งนะ ซึ่งมีทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาลมากเลยกว้างเป็นแบบเป็นพันไร่เลยนะแบบเป็นกระท่อมกระท่อมเดียวเนี่ยอยู่กลางกลางทุ่งนากลางภูเขาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มองหน้าท่านนะว่าแบบเอ้าทำไมท่านถึงพามาที่นี่ที่นี่คืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทีนี้ผมก็ลอยขึ้นไปไงลอยขึ้นไปแบบก็เห็นตรงกระท่อม มันค่อยๆเล็กลงเล็กลงเพราะว่าเราเราอยู่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์รอบบริเวณกระท่อมนั้นอย่างเงี้ยก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆนะจนสุด แล้วก็พอลอยออกมาจนถึงนอกโลกเลยนะก็แบบก็งงเหมือนกันว่าแบบ พ่อขาวให้ไปดูอะไรกันประมาณเนี่ยท่านก็ยิ้มให้อยู่นะในนิมิตอะนะ แต่พอออกสมาธิแล้วผมก็ไม่ได้ไปถามอะไรท่านว่ามันคืออะไรนะไม่ไม่ได้ไปถามตัวเป็นๆนะนะ ก็รู้แค่นั้นแหละก็ถึงจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่านิมิตนั้นคืออะไร <laughs> ก็ไม่ต้องตามไม่ต้องไปตามหาคำตอบนะ ก็อย่างท่านเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้ในนิมิตในในฝันในตอนนำสมาธิเนี่ยผมก็บอกให้ปล่อยผ่านเฉยๆเรื่องบางเรื่องมัน ก็ไม่จำเป็นต้องรู้ไงจะไปสงสัยทำไมใช่ไหมเป็นคนที่เราไม่เคยเจอเป็นเหตุการณ์โน่นนั่นนี่แล้วก็ปล่อยผ่าน อย่าไปสงสัยมันนะโดยเฉพาะเรื่องความฝัน ถ้าเรามีแบบ มีบุญวาสนาเราก็จะได้รู้เองนะว่านิมิตนั้นคืออะไรก็แค่นั้นแหละ ผมก็ไม่ได้สนใจเลย <laughs> แต่มันจำได้เฉยๆนะว่า ว่าอ๋อเราเราเคยฝันเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่เรายังไม่มีคำตอบ อ่าประมาณนั้นนะ